คน วันนี้ผมตุ๊กตารีวิวครับ แม่ของผมชื่อก้าครับพี่คุ้มคุณแม่ผมครับ หัดไปครับ มันจะกัดได้ดีครับเพราะว่าไม่อยากเคี้ยวครับ ทุกคนมีกี่เขี้ยวครับเพราะว่ามีหนึ่งเขี้ยวสามเขี้ยวครับครับวันนี้ผมจะมารับแด้ฟังครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบ ผลบาบวชได้ฟังครับห้าบวกห้าเป็นสิบ ถูกไหมครับสองบวกสองเป็นสี่ถูกไหมครับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสี่ครับ นะ ห้าบวกห้าเป็นอะไรครับ เป็นสิบนั่นนะครับห้าบวกห้าเป็นอะไรครับมาครับ เป็นสิบนั่นเองครับ แล้ว สองบวกสองเป็นอะไรครับเป็นสี่ครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นอะไรครับเป็นสองเองครับ วันนี้ขอตัวลาก่อนครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับข่าวสมองดีสวัสดีครับ